สวัสดีครับ นี่อยู่ที่กะแป๋งนะครับ วันนี้เรามาพูดคลิปนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องการตลาดของผมนะครับอันเป็นประสบการณ์ของผมเลยเนอะถ้าเกษตรกรคนปลูกผักนะครับ ที่ต้องการทราบนะครับว่าการตลาดเราจะทำยังไงนะครับ ก็คือประสบการณ์ของผมก็คือว่า จากที่ผ่านมา 5 ปีนี้นะครับ การปลูกผักเนี่ยหาตลาดยังไงใช่ไหมครับ หาตลาดลูกค้าจะต้องแบ่งการจำหน่ายออกเป็นหลายช่องทาง อย่าพึ่งช่องทางเดียวนะครับ หมายความว่าช่องทางแรกก็คือ ขายส่ง นะครับ ถ้าลูกค้ามีผักมากพอสมควรแล้วต้องขายส่งนะครับ จะหาร้านส่งห้าง หรือแม่ค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เขารับประจำนะครับ ก็คือขายส่ง ขายส่งก็ราคาก็ตามกลไกนะครับ ถ้าเรามีมากนะครับก็ต้องขายถูกนะครับ ถ้าเรามีน้อยเราก็ขายแพง นะครับ ก็คือขายส่งมันต้องเป็นราคาที่มันอยู่กลางๆ ก็คือจะส่งประจำประจำจะขึ้นลงไม่ค่อยได้ อันนี้คือขายส่งจะติดต่อแม่ค้าหรือจะส่งห้างก็แล้วแต่คือการขายส่ง นะครับสองขายปลีกนะครับ ขายปลีกก็คือขายหน้าสวนนะครับ ขายเป็นต้นต้นละ20 25หรือ15อะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ขายเป็นต้นก็คือขายปลีก ขายเป็นโลโลละ100 120นั่นคือขายปลีกคือเราขายเองขายปลีกนะครับสามก็คือ การนำออกไปขายข้างนอก อันนี้คือที่ผมพูดเนี่ยคือผมขายหน้าสวนสวนผมอยู่ข้างในในหมู่บ้าน อาจจะมีลูกค้ามาต้องเข้ามาถึงซื้อถึงจะเห็น แต่ถ้าเกิดผมออกไปขายในชุมชนก็อีกช่องทางหนึ่งซึ่งผมก็มีตอนนี้ผมก็มีขายอยู่ในชุมชนขายในตลาดเทศบาลตลาดของ นิคมพัฒนาเนี่ยแหละฮะผมก็ขายนะครับ ช่องทางการขายต้องมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันที่สี่คือขายออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์ก็คือขายใน Grab ใน LINE MAN อะไรพวกนี้ฮะ ก็คือแล้วหรือว่าเราจะส่งเองก็ได้นะครับ ส่งไป ทางไปรษณีย์ทางเคอรี่ทางแฟลชอะไรก็แล้วแต่เรามีวิธีการส่งอยู่นะครับค้าก็ส่งได้เนี่ยครับแล้วเราก็จะไม่ต้องพึ่งพาทางใดทางหนึ่ง มาก สมมุติว่าเมื่อตอนโควิดมา ผมขายทางเดียว ผมขายอยู่หน้าสวนเนี่ย ลูกค้าก็เข้ามาไม่ได้ เพราะโควิดก็ปิดนะครับ ตลาดก็ไปขายไม่ได้ เพราะเขาปิดตลาด แม่ค้าก็ขายไม่ได้ ก็ไม่มีคนมาซื้อ ถูกไหมฮะ ผมก็ต้องมีอีกอันหนึ่งก็คือช่องทางหนึ่งคือแปรรูป ขายเอง ขายรูปคือว่าอะไร เอาไปทำอาหาร เอาไปทำสลัด เอาไปทำส่วนประกอบของอาหารคลีนหรือสลัดบาร์สลัดโรล อะไรก็แล้วแต่ยำเยิมอะไรที่มันเกี่ยวกับ ใช้ผัก เพื่อประคองตัวอยู่ให้ได้คือเราจะไม่พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่ง เราจะไม่พึ่งขายส่งอย่างเดียว เราจะไม่พึ่งอะไรเลยก็ดีเราต้องเฉลี่ยออกแบ่งเปอร์เซ็นต์ออก แล้วเราจะอยู่ได้ นะครับถ้าเราปลูก สัปดาห์หนึ่งเรามี100 โล ท่านส่งไป50ขายส่งนะ50นะครับ50 โลเหลืออีก50 โลท่านขายหน้าสวนหรือบางท่านอาจจะแบบมีร้าน หน้าร้านที่มีคนเข้าโอเคท่านก็โชคดีเลยถ้ามีรถวิ่งผ่านหน้าสวนท่านท่านทำคาเฟ่ทำร้านอาหารสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ท่านสามารถจะต่อยอดมันได้เลยนะครับแต่ถ้าบางท่านปลูก ไม่มีคนผ่านอยู่ในที่ข้างในคนเข้าถึงยากหรือ ปานกลางท่านก็ทำอย่างที่ผมว่ามีออกไปส่งให้ด้วยนะครับมีขายหน้าสวนด้วยสำหรับคนที่เข้ามาอยากแล้วก็อย่างอาจจะสอนการปลูกด้วยจำหน่ายปุ๋ยจำหน่ายวัสดุให้คำแนะนำในสวนพาเขาชม อยากเป็นกันเองก็ไม่ได้เก็บสตางค์ใครอยากปลูกเราก็มี ให้เขาเรียนรู้ว่ามันปลูกได้จริงนะครับดูแลยังไงสิ่งที่บางคนไม่ได้บอกท่านนะครับก็ผมก็ยินดีจะบอกเพราะว่าปุ๋ยผมก็มี ไม่ได้ซื้อมาเองไม่ได้ซื้อจากใครมาแล้วนะครับทำเองเลยนะครับก็ ท่านใดสนใจก็เหมือนเดิม ก็ติดต่อให้ผมทำโรงเรือนหรือ ซื้อปุ๋ยของผมหรือแนะนำกล่องปลูกซื้อกล่องปลูกก็ติดต่อมาได้ครับที่กระแป๋งสวนผักนิคมพัฒนานะครับ